สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มกรีนครับ เดี๋ยวเรามาสู่อาณาจักรใหม่แล้วครับอาณาจักรขุดสระ <laughs> ดินไม่เยอะครับพอได้ วิ่งไป วันๆ ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยครับเรางานไม่เยอะ พอได้ทำครับ เดี๋ยวทำทางให้เทรลเลอร์ลงตรงนี้แหละจอดกินข้าวกันครับ วันนี้จะ กินปลาไหลครับ <laughs> ให้จันปอนเขาจัดไป หาปลาครับ ประมาณ1 ชั่วโมง เพื่อได้กลับแกล้ม หรือว่ากับข้าวครับ ประหยัดต้นทุนไปนิดนึง แค่นี้ลงไปได้เลยอ่ะ มันคือชันแต่ว่า น้ำมันไม่ ตกบ่ ลงมา มันชันไปหรือเปล่า ลงไป ลงไป เบาๆ เด้อ เวลาขึ้น ขึ้นได้บ่วะ เบียดฝั่งเนี่ย เบียดฝั่งนี้เด้อ ไปเลย ไปเลย ลงไป ลงไป อีก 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 เลย อีก อีก ชนเลย ชนเลย พอ